หลังแล้วลงแบบดิ่งๆนะคะแต่ถ้าคุณลงคุณไม่ดึงสะโพกไปข้างหลังก่อนคุณดิ่งๆเลยอย่างนี้เข่าเจ๊งนะคะใครที่แบบนะคะไม่พุ่งก้นไปด้านหลังก่อนคือทำสควอตผิดนะคะอย่างนี้ผิด นะคะอย่างนี้ถูกอ่าโอเค ดู อ้าขากว้าง ลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิบห้าทีนะคะ หก เจ็ดใครอยากได้ Liquid Force ทักมานะคะเหลือไม่ถึงสิบลูกนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเมื่อลุกขึ้นขมิบก้นด้วยนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าโอเคอุ้มของหนักกันนิดนึงถ้าเป็นถ้าใครเป็นมีขวดก็อุ้มก็จับที่ขวดได้จับที่ขวดได้เหมือนกันนะคะต่อไป ท่าที่สองนะคะ อ่ะสควอตเหมือนเดิมแต่ทีนี้จะยากขึ้นละ จะเก็บ upper body เราจะ press ขึ้นข้างบนนะคะ ถ้ามีขวดจับที่หัวท้าย ถ้า member ดูอยู่ member ที่มี liquid force จับที่หูหูแนวนอนอันนี้ นะคะเราจะนะคะเกร็งลำตัวสคริปขึ้นที่หน้าอก พุ่งก้นไปด้านหลังลงให้ลึก ขึ้นมาปุ๊บเกร็งหน้าท้อง press ขึ้นไป กลับมาที่อกพุ่งก้นไปด้านหลังลงลึกขึ้น เกร็งหน้าท้อง press ขึ้นไปนับสองอ่าทำเป็นแล้วนะ ด้านด้านตรงให้ดู ลงเกร็ง press สาม พุ่งก้น ลงขึ้น press สี่ไปช้าๆสิบห้าที ห้าอย่ากั้นหายใจนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้าเวลาจะเอาลงพักที่อกแล้วทิ้งได้เลยอ่าทิ้งได้เลยยังไงก็ไม่มีทางแตกนะคะข้อดีของมันก็คือทุ่มยังไงมันก็ไม่แตกนะคะแต่ถ้าเป็นดัมเบลลองปล่อยสิพื้นแตกเลยเท้าก็แตกด้วย <laughs> นิ้วก็หักด้วยนะคะไปแล้วนะคะสองท่า ท่าแรก เน้นก้นต้นขา ก้นต้นขา ท่าที่สองเก็บทั้งตัว ก้นต้นขาหน้าท้องอกไหล่แขนท่าที่สองนะคะซุปเปอร์มากนะคะเก็บมันทั้งล่างเลยนะคะต่อไปท่าที่สามใครที่ไม่มี Liquid Force เดี๋ยวรอดูเซตสองนะคะเดี๋ยวจะใช้ดัมเบลนะคะใครมีขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ทำท่าพวกนี้ได้ ท่าที่สามนะคะยากขึ้น อีกหนึ่งระดับ ค่อยๆไต่ระดับนะคะอย่าเพิ่งลองโอ้อ้าวนะคะ โค้ชเล่นประจำเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ปรับได้นะคะอันนี้นะคะแรกเริ่มโค้ชก็จะให้คนใส่แค่ครึ่ง เออมันมีข้างในสองถุงใส่แค่ครึ่งถุงก็เยอะแล้วนะคะห้าโลใครเก่งแล้วก็ใส่มันทั้งลูกอ่ะสิบโลใครเก่งวันนั้นยัดไปสองลูกนะคะอ่ะทีนี้ ท่าที่สองนะคะเราจะเกร็งลำตัว แล้วเอาเอา Liquid Force อ้อมหัว แล้วก็วาง อ้อมหัวแล้วพุ่งก้นพุ่งก้นก่อนแล้วก็วาง นะคะ คือ squat นั่นแหละ แต่รอบนี้จะเน้น ได้ไหล่มากกว่าท่าที่สองคือได้ท้องสะโพกต้นขาหน้าท้อง นะคะท้องสะโพกต้นขาแล้วก็อกไหล่แขนแต่เล่นท่านี้จะได้ไหล่เน้นๆนะคะได้ไหล่เน้นๆนะคะได้ทุกส่วนมันท่าสองแต่ได้ไหล่หนักมากนะคะเตรียมตัว สิบห้าทีหมุนข้ามหัว พุ่งก้นแล้ววางพุ่งก้นก่อนวางเข่าตั้งฉากกับข้อเท้าเข่าตั้งฉากกับข้อเท้านะคะไป เกร็งลำตัวหมุนรอบหัวพุ่งก้นวางเช็คเข่าว่าตั้งฉากข้อเท้าหรือเปล่าสอง สาม สี่ ถ้าใครมีขวดน้ำก็จับหัวท้ายห้า หก ที่วางเนี่ยเพื่อให้ย่อลึกนะคะเจ็ดถ้าย่อไม่ลึกมันจะวางไม่ได้แปด แต่ขวดน้ำอาจจะไม่ถึงพื้นนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า โอเค สิบห้าทีนะคะต่อไป ท่าที่สี่เราจะเปลี่ยนหูจับ แต่คนที่มีขวดน้ำจับหัวท้ายเหมือนเดิมนะคะ จับอย่างนี้ เวลาจะอุ้ม Liquid Force ขึ้น ให้นั่งลงไปก่อน ไม่ใช่โค้งหลังเดี๋ยวกระดูกสันหลังไป เวลายกของหนักก็เช่นกัน นั่งลงมา นั่งลงมานะคะเนี่ยถ้าหัวเข่าอ่ะมันไม่ได้แหลมไปข้างหน้าเนี่ย มันไม่เข่าเจ๊งหรอกนะคะอ่ะแล้วจับเกร็งลำตัวแน่นยกของหนักขึ้น พักไว้ นี่คือการยกของหนักอย่างถูกต้องนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะถอยขายาว ถอยเวลาถอยไม่ใช่ถอยแต่ขาแล้วตัวอยู่ที่เดิม คน lunge ผิดกันเยอะถอยแต่ขาตัวไม่ไป lunge ที่ถูกคือไปทั้งตัวและขา เห็นไหม lunge ผิด lunge ถูก lunge ผิด lunge ถูก <laughs> ใครตัวไม่เคลื่อน อ่ะเล่น lunge แล้วเจ็บเข่า เหมือน squat เวลาจะลงไม่พุ่งก้นเจ็บเข่าเช่นกันนี่คือเทคนิคง่ายๆอ่ะไปทั้งตัวเลื่อน press ขึ้นนับหนึ่งพักที่อก press ขึ้นนับสองอ่าด้านหน้าให้ดู สาม สี่ เคลื่อนทั้งตัวไปข้างหลังห้า ติดกระจกอีกต่างหากหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้าพักโยน สี่ท่านะคะความแข็งแกร่งคุณจะมาใครคิดว่าออกกำลังกายเพื่อลดหุ่นคิดผิดนะคะไปคุมกินให้ได้ก่อน คุมกินให้ได้ก่อน นะคะ ตามนี้นะคะใคร ที่อยากเล่นอุปกรณ์นำเข้าตัวนี้เรียกว่า Liquid Force นะคะพิมพ์ แอล คิว เข้ามา เหลือไม่ถึงสิบลูกเหลือไม่ถึงสิบลูกนะคะราคานะคะรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทข้างในจะมีถุงน้ำหนักสิบโล ทั้งหมดสองถุง นะคะทั้งหมดสองถุงนะคะให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะใส่เท่าไหร่ฉะนั้นคือคุณไม่ต้องถอยดัมเบลนะคะที่ละเอ่อที่แบบไล่ตั้งแต่ โลหนึ่งโลโลหนึ่งสองโลสามโลห้าโลเจ็ดโลสิบโลสิบห้าโลยี่สิบโลคุณไม่ต้องถอยเกะกะพื้นที่ต้องมีแท่นวางอีกต่างหากบ้านเราไม่ใช่สโมสรหมู่บ้าน ทางเราก็เลย นำเข้า Liquid Force มาให้เป็นอุปกรณ์นำเข้าทดแทนดัมเบลได้ตั้งแต่สามโลขึ้นไปจนถึงยี่สิบโล มีเหลือไม่ถึงสิบอันเพราะว่าต้องให้ member ก่อน member สอยไปหมดแล้วใครที่ไม่ใช่ member แล้วอยากได้เหลือไม่ถึงสิบลูกนะคะราคารวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะทักมาว่า แอล คิว แอล คิว นะคะแย่งกันเอาละกันเหลือไม่เยอะนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็นเราจะมีวิดีโอให้คุณไปเล่นเยอะมากเป็นห้าสิบท่าได้ห้าสิบท่านะคะเล่น beginner สี่วิดีโอวิดีโอละห้าท่าห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบท่าละแล้วก็มีระดับ advance ให้คุณหัดเล่นอีกนะคะอ่าตามนี้เลยต่อไปใช้ดัมเบลบ้างนะคะ ใช้ดัมเบลบ้าง นะคะโอเค อ่ะถ้าใครเป็นขวดน้ำก็จับขวดน้ำหัวท้าย ได้เลยนะคะต่อไป bear hug squat พุ่งก้นลงนับหนึ่งพุ่งก้น ลงนับสองขึ้นมาขมิบด้วย ขมิบสาม สี่ ห้า หกใครอยากดูละเอียดไปดูเซตหนึ่งใครเข้ามาไม่ทันแชร์ save วนไปดูเซตหนึ่ง นะคะแชร์กับ save วนไปดูเซตหนึ่งนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้า ต่อไปท่าที่สอง squat press นะคะจับหัวท้ายนะคะโอเค เตรียมตัว squat press นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไป ท่าที่สามนะคะเตรียมตัว <laughs> โอเคเราจะแบบหมุนข้ามหัว แล้วก็พุ่งก้นนับหนึ่ง หมุนข้ามหัว พุ่งก้นนับสองไป สาม สี่ ห้า หกไปช้าๆโค้ชลืมตัวอีกแล้วลำเร็วอีกแล้วเจ็ดอ่ะช้าๆให้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า <laughs> รู้สึกว่า สามโลเบาหวิวเลย <laughs> เบากว่าเมื่อกี้เยอะเลย <laughs> เลยทำซะเร็วเลยขอประทานโทษนะคะเมื่อกี้เจอของหนักเลยช้าเป็นมาเจอของไม่หนักแล้วช้าไม่เป็นแล้ว <laughs> อ้าวต่อไป สวัสดีค่ะคุณยาย่าคุณนาลือวันคุณสุภาพรนะคะ อ่ะฝากแชร์แล้วก็เก็บไว้ทำกันด้วยนะคะอ่ะใครไม่ไม่สอนใครไม่มี liquid force ก็เล่นดัมเบลไปก่อนดูที่เซตสอง ต่อไป reverse lunge นะคะ ถอยยก หนึ่งเคลื่อนลำตัวไปด้านหลังด้วยสองใคร lunge ไม่เป็นเคลื่อนลำตัวไม่เป็นไปดูเซตหนึ่งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไป ให้พักหนึ่งนาที เดี๋ยวเตรียมตัวเซตสามได้เลย ใครที่แบบอยาก firm ทั้งตัว เล่นท่าวันนี้ เพราะเป็นท่า combine ที่เก็บตั้งแต่ท้องลงไปข้างล่างเก็บตั้งแต่อกขึ้นมาถึงแขน ได้ทั้งตัวนะคะ ใครอยากได้ Liquid Force พิมพ์ แอล คิว มานะ พิมพ์ แอล คิว มาตามนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่เซตสามกันได้เลยนะคะตามนี้นะคะใครที่แบบอยากลดหุ่นแต่ไม่อยากออกกำลังกาย ก็ทักซินดี้มาได้นะคะทักซินดี้มาได้นะคะก็คือ เราจะ ออกกำลังกายนะคะ น้อยมากนะคะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือออกชิวๆก็ได้เพราะหลักการลดหุ่นอยู่ที่กินเป็นหลักนะคะหลักการที่ห้ามทำเด็ดขาดคือทำร้ายร่างกายด้วยการกินเท่าแมวดมบ้าออกกำลังกาย แล้วก็ อดอาหารเช้า อดอาหารเย็นสามอย่างที่ห้ามทำถ้าทำแล้วนะคะคุณจะเจออาการนะคะแขนห้อยต่องแต่งเนื้อพับตูดเหี่ยวเละไปทั้งตัวกล้ามเนื้อหายโดยที่แทนที่ชั้นไขมันจะลด ชั้นไขมันแล้วก็มากล้ามเนื้อแล้วมากระดูกไอ้ที่ยุบคือกล้ามเนื้อ นะคะแทนที่มันจะเป็นไขมันมันจะเป็นกล้ามเนื้อถ้าคุณอดอาหารเช้าอดอาหารเย็นหรือกินเท่าแมวดมแล้วบ้าออกกำลังกายก็ส่วนน้ำหนักที่หายเป็นน้ำหนักกล้ามเนื้องานงอกเละไปทั้งตัว ไม่มีกล้ามเนื้อพยุงไขมันทำให้เละไปทั้งตัวแล้วก็ระบบเผาผลาญนะคะเตี้ยต่ำจากสี่สิบนะคะระบบเผาผลาญคุณอาจจะล่อไปหกสิบ เจ็ดสิบกันเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อหายกินเท่าแมวดมก็อ้วนแล้วนะคะฉะนั้นอย่าทำอย่าทำอย่างที่บอกนะคะคนที่อยากมีหุ่นสวยฟังดีๆไม่อยากออกกำลังกายทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าคุณไม่ได้กินยาลดน้ำหนักมาหลายปีจนมันพังไปทั้งล่างแล้วนะคะลดได้แน่นอนด้วยการคุมโภชนาการแบบมีโค้ชดูแลเราจะใช้เชคนะคะที่เป็นอาหารเหลวไม่ใช่ยา อาหารเหลวจากอเมริกา เพิ่มโปรตีนระหว่างลดหุ่นเพราะว่าการลดหุ่นต้องการโปรตีนสูงกว่าตอนที่ไม่ลดตอนที่คุณอยู่เฉยๆคุณยังไม่อยากลดน้ำหนักคุณกินเท่านี้แต่เวลาลดหุ่นคุณต้องกินโปรตีนให้สูงขึ้นการตัวเละนะคะแล้วก็วิตามินแร่ธาตุจะต้องดีมากดีคือกินในประมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันให้ถึงนะคะการควบคุมอาหารทำให้โปรตีนวิตามินแร่ธาตุบกพร่องอยู่โหมดขาดสารอาหารเท่ากับทำลายร่างกายแต่เราจะไม่ขาดสารอาหารตัวนี้แคลอรี่ต่ำเราจะใช้ shake แล้วก็ควบคุม ไปร่วมกับการทานอาหารปกติโดยที่ทานอาหารนอกบ้านได้ปกติแต่กิน shake ตามที่โค้ชสอนตามเวลาที่วางโปรแกรมคุณก็ลดหุ่นได้แล้วแม้ไม่ออกกำลังกายใครอยากลดหุ่นนะคะออกกำลังกายน้อยๆหรือไม่ออกเลยทักมาได้นะคะให้พิมพ์ว่าลดหุ่นนะคะการันตีผลลัพธ์นะจ๊ะ อยู่ที่กินใครบอกว่าอยู่ที่ออกกำลังกายไม่จริง นะคะไปต่อดีกว่านะคะ อันนี้คือโค้ช เพิ่มสมรรถภาพร่างกายทำไมโค้ชออกหนักหุ่นดีไม่ใช่อยู่ที่ออกหนักหุ่นดีอยู่ที่กินเป็นนะคะไป อันนี้สมรรถภาพร่างกายฉันยังอยากจะแบบเป๊ะปังนะคะฉันก็ต้องเล่นขยับเล่น weight training จะแบบ free weight ไม่ได้ก็คือเล่นแต่ตัวไม่ได้ นะคะเราต้องพัฒนากล้ามเนื้อเราต้อง load ไปเรื่อยๆนะคะไปหนึ่ง สอง เล่นแล้วอยู่กับที่ไม่ได้ค่ะกล้ามเนื้อมันด้านนะคะเราก็ต้อง load เพิ่มไป สี่ ห้า ขมิบก้นด้วยหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เฟียง ต่อไปเซตที่สอง squat press ใช้หูนี้ ลงไปห้ามก้มหลังลงไปฮึบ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 ที่อกไป เตรียมตัว press ใครมีขวดน้ำจับหัวท้ายนะคะไป squat press นะคะ squat ลงไป press นับหนึ่ง squat ไป press สอง สาม สี่ ห้า หก ใครไม่เก่งลำตัวก่อนยกนะคะจะเดี้ยงนะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจลลี่มันแวบมาลูก สิบสี่ เหมือนดำเลยมันแวบ สิบห้า ไม่รู้ว่าเป็นแบบที่เครื่องใหญ่หรือแบบที่ โอ บี เอส เลย ต่อไป เซต ที่ท่าที่สามนะคะเตรียมตัว โอเคจับที่หูเดิมลงไป จับที่หูเดิมฮึบฮึบ เตรียมตัว เกร็งลำตัวก่อนเวียง ฮึบวางหนึ่งพุ่งก้นก่อนวางพุ่งก้นก่อนวางสอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ดฮึบ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ต่อไป ท่าที่สี่ reverse หลัง ลงไป ยกขึ้นมาก่อน ใครใช้ขวดน้ำก็ทำเหมือนเซตที่สองไปนะฮะเตรียมตัว เป่าก่อนเป่าก่อน <laughs> มันหนัก <laughs> ถอยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า